สวัสดีค่ะ อ้อมรอบโลกค่ะ วันนี้อ้อมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Google Map แบบออฟไลน์นะคะ เพื่อให้เราสามารถนำทางได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ คือบางครั้งเราไปเที่ยวในต่างประเทศ เราอาจจะกังวลว่าซิมที่เราซื้อไปอย่างเงี้ยสัญญาณไม่มี Pocket Wi-Fi แบตหมด เพื่อเกิดอุบัติเหตุอย่างนั้นน่ะ แล้วเราจะกลับที่พักของเรายังไง เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่สร้างแผนสำรองให้เราง่ายๆเลยก็คือโหลดแผนที่ออฟไลน์ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้วิธีการดาวน์โหลดแผนที่ออฟไลน์กันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้าไปที่แอป Google Map ก่อนเลย จากนั้นให้เราเลือกสถานที่ที่เราอยากจะโหลดเป็นแผนที่ออฟไลน์สักหนึ่งสถานที่ สมมุติว่าเราจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเมืองโตเกียว โอเค อ้อมหาโตเกียวทาวเวอร์ จากนั้นกดแถบสีขาวด้านล่างค่ะ ตรงนี้พื้นที่ด้านล่างเลย หน้าตาก็จะขึ้นมาเต็มอย่างนี้ ให้เราเลือกจุด 3 จุด มุมขวาด้านบนนะคะ จะมีแท็บขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดแผนที่ออฟไลน์ในบรรทัดที่ 2 เห็นไหมคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้เราซูมเข้าซูมออก เพื่อเลือกโซนที่เราต้องการให้เป็นแผนที่ออฟไลน์นะคะ โอเค โอ้กว้างมาก ว้าว เลือกได้กว้างมาก โอเค ขอเป็นตัวอย่างแค่สั้นๆแล้วกันเนาะ สมมติว่าเราอยากจะเที่ยวแค่โตเกียว เมืองก็จะอยู่แค่นี้ใช่ไหมคะ จากนั้นพอเราได้โซนที่จะเป็นแผนที่ออฟไลน์แล้วเนี่ย เราก็มาดูว่าเราจะต้องใช้พื้นที่ในโทรศัพท์อยู่ที่ 220 เมก ซึ่งตอนนี้อ้อมเหลือพื้นที่อยู่เกือบ 200,000 เมกะไบต์ เพราะฉะนั้นพื้นที่พอค่ะ จากนั้นเรากดดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นเราก็รอให้ระบบโหลดลง iPhone เสร็จนะคะ เราจะต้องเปิดหน้าจอทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้มันดาวน์โหลด จากนั้นพอเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมาอยู่ตรงแผนที่ออฟไลน์ตรงนี้ วิธีการดูว่าเราโหลดมาแล้วก็ให้กดตรงปุ่มมุมบนขวาที่แสดงชื่ออีเมลเราเนาะ เข้าไปที่แผนที่ออฟไลน์ตรงกลางๆนี้ เข้าไป ระบบก็จะโชว์ให้ว่าตรงนี้เราได้โหลดแผนที่ออฟไลน์ไว้แล้ว ซึ่งแผนที่ออฟไลน์มีอายุการใช้งานทั้งหมด 1 ปี ถ้าเราไม่กดอัปเดต แผนที่นี้จะถูกลบออกไปค่ะ ส่วนวิธีการลบแผนที่นะคะ ถ้าสมมติว่าเปลืองพื้นที่เราไม่ต้องการจะใช้แผนที่ออฟไลน์ของโซนที่เราโหลดมาแล้ว ก็ให้คลิกเข้าไปแผนที่ที่เราต้องการจะลบได้เลย คลิกเข้าไปที่โตเกียวทาวเวอร์นะคะ กดลบ แล้วก็ กดลบอีกที แผนที่ก็จะหายไปแล้ว พื้นที่ในเมมก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนทำง่ายไหมง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากลองดาวน์โหลด Google Map Offline ก็ลองทำตามที่อ้อมสอนไปนะคะ ซึ่งการที่เรามีแผนที่ออฟไลน์เนี่ยก็ทำให้เราสบายใจขึ้นได้อีกในระดับหนึ่งเนาะเผื่อจะเกิดอุบัติเหตุเราก็ไม่กังวลอีกต่อไป แต่ปัญหาของการดาวน์โหลดแผนที่ออฟไลน์นะคะ มีอยู่ปัญหาหนึ่งเลยก็คือ บางประเทศไม่สามารถดาวน์โหลดแผนที่ออฟไลน์ได้ อย่างเช่น ประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งในส่วนนั้น ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่เกาหลีถือว่า โอเคอยู่แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้อ้อมลาไปก่อน บ๊ายบาย